ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เขมรแหยงไม่กล้าหือนักรบสามเหลี่ยมปีศาจคุมคณะทูตตรึงชายแดนพร้อมดวลทัพเรือคุย3ประเทศบิ๊กอาเซียนไร้เงากัมพูชาจากที่มีการรายงานกองกำลังกัมพูชาค่ะได้มีการเคลื่อนเข้าประชิดชายแดนเป็นจำนวนมากพร้อมอาวุธค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงอย่างชัดเจนขณะที่ฝ่ายไทยค่ะก็เตรียมพร้อมในการรับมือท่ามกลางการยั่วยุก่อกวนของศัตรูซึ่งนานาชาติค่ะก็เริ่มที่จะรับรู้ข้อเท็จจริงมากขึ้นล่าสุดวันนี้ค่ะ 21 สิงหาคม 2568 กองบัญชาการกองทัพไทยได้มีการเปิดเผยบันทึกเหตุการณ์พิพาทบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชาวันที่ 20 สิงหาคมตามรายงานจากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ได้สรุปเหตุการณ์บริเวณชายแดนไทยและกัมพูชาตรวจพบกับความเคลื่อนไหวค่ะของฝ่ายกัมพูชาบางพื้นที่พบการยั่วยุและเจตนาที่จะก่อกวนโดยการพูดคุยเสียงดังหรือว่าร้องตะโกนกล่าวหาว่าฝ่ายไทยได้รุกล้ำเข้าไปในพื้นที่หากเข้ามาระวังเหยียบกับระเบิดตรวจพบโดรนถึง 5 ลำพบกับรถบรรทุกค่ะแล้วก็รถยนต์หลายคันวิ่งเข้ามาในบางพื้นที่ปัจจุบันกองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังตามแนวชายแดนที่มั่นของตนเองฝ่ายไทยได้มีการจัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจตามเหตุการณ์เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามและเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติการตอบโต้ตามสถานการณ์ขณะที่ผู้สังเกตการชั่วคราว IOT จาก 8 ประเทศค่ะได้มีการเข้าตรวจสอบสถานที่ควบคุมเชลยศึกเพื่อยืนยันว่าฝ่ายไทยปฏิบัติต่อเชลยศึกเป็นไปตามหลักสากลและอนุสัญญาเจนีวาทั้งในด้านอาหารการรักษาพยาบาลและการคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐานนอกจากนี้คณะผู้สังเกตการยังมีกำหนดการเดินทางไปตรวจสอบพื้นที่จุบตะโมกซึ่งก็เป็นจุดที่ฐานพรานไทยเหยียบกับระเบิดหลังจากการเจรจาหยุดยิงซึ่งก็เป็นหลักฐานสำคัญที่ชี้ให้เห็นว่าฝ่ายกัมพูชายังคงละเมิดข้อตกลงอย่างต่อเนื่องกรณีพื้นที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วเดิมไทยใช้พื้นที่ดังกล่าวเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวให้กับผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชาในปีพ.ศ. 2518 ช่วงสงครามล้างเผ่าพันธุ์โดยมีผู้อพยพหลายแสนคนข้ามแดนเข้ามาทั้งทางบกและทางเรือโดยไทยได้ให้ความช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมและตามคำร้องขอของ UNHCR ภายหลังจากสถานการณ์สงครามยุติผู้อพยพส่วนใหญ่กลับกัมพูชาแต่บางส่วนยังคงอยู่ในพื้นที่และได้มีการขยายชุมชนรุกล้ำเข้ามาในแผ่นดินไทยการลุกล้ำนี้ถือเป็นการละเมิดบันทึกความเข้าใจ MOU 2543 อย่างชัดเจนฝ่ายไทยได้คัดค้านและประท้วงการกระทำดังกล่าวมาโดยตลอดเพื่อยืนยันสิทธิ์ในดินแดนและรักษาอธิปไตยของประเทศการติดตั้งแนวรั้วลวดหนามของไทยเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมเพื่อปกป้องความปลอดภัยของประชาชนกำลังพลและป้องกันการลุกล้ำรวมทั้งการลักลอบวางทุ่นระเบิดจากฝ่ายกัมพูชานอกจากนี้ยังพบกับความเคลื่อนไหวค่ะเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2568 กองทัพเรือได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความระบุว่าพลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือและคณะร่วมประชุมผบ.ทหารเรืออาเซียนครั้งที่ 19 ณ โรงแรมในเมืองปีนังประเทศมาเลเซียโดยมีผู้บัญชาการทหารเรือหรือผู้แทนของประเทศต่างๆในอาเซียนจำนวน 10 ประเทศเข้าร่วมซึ่งในครั้งนี้ผู้บัญชาการทหารเรือจากติมอร์เลสเตเข้าร่วมการประชุมในฐานะประเทศสังเกตการเป็นครั้งแรกอย่างไรก็ตามในช่วงเย็นผู้บัญชาการทหารเรือพร้อมคณะได้มีการประชุมหารือระดับทวิภาคีกับผู้บัญชาการทหารเรือมาเลเซียเมียนมาและอินโดนีเซียเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกันและร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างสอดคล้องซึ่งกันและกันเพื่อดำรงสันติภาพและความมั่นคงทางทะเลในภูมิภาคอาเซียนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20% เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @shopsi.store หรือโทร 0942369493